นิ่ง ยิ่งสวยใหญ่เลย ผมชอบมองละเวงมาก จะไม่วาดรูปต่อเหรอครับ
วันนี้ไม่มีอารมณ์ล่ะ
เอาแล้วก็เมื่อไหร่จะเกิดอารมณ์ล่ะครับ
ภาษาไทยตะวันนี่มันแย่จริงๆเลยนะ
ละเวงไปเดินเล่นกันดีกว่า
แม้นานเพียงใด เธออาจจะว่านานเพราะเวลาผ่าน เธออาจไม่มั่นใจ ว่าฉันจะกลับมา ยังเคยบอกเธอไว้ แม้วันผ่านไป ใจฉันยังต้องการเธอสัญญาอย่างไร ยังจำอยู่เสมอ ฉันมีแต่เธอ นานเท่าไรแต่ใจยังเหมือนเดิมอยากบอกเธอให้รู้ ให้เธอได้ทุกสิ่ง เป็นความจริงจากใจฉันอยากบอกเธอให้รู้ ให้เธอได้ทุกอย่าง ให้รู้ว่ารักเธอหมดใจไม่มีสิ่งใดมาแทนเธอ ทุกวันเฝ้าคอย ให้เวลาหมุนไป ถึงนานเท่าไร ก็ยังคงเฝ้ารอ ที่เธอกลับมายังเคยบอกเธอไว้
หลง แรกเจอ อยากรักเธอ เพ้อที่ใจเรา เธอ นั้นเฝ้า เกาะกุมหัวใจฉันด้วยความรัก
เล่นต่อสิเปียก เพราะดีออก
ไม่อะ
ดื่มอีกแล้วเปียก เพลาๆหน่อยเถอะ หัวเราะอะไรกันน่ะ
เมื่อกี้นี้ตอนเดินเล่นอ่ะ เราเจอไอ้ jellyfish อ่ะเอ่ม
แมงกะพรุน
แมงแมงกะพรุน แล้วก็ตอนเราเองเห็นนะโอ้โหตกใจใหญ่เลยกรี๊ดอ้า
ไม่ไม่มากไป แต่เป็นแมงกะพรุนไฟด้วยนะโดนเข้าปวดแสบปวดร้อนเลยรู้เปล่า น้องสาเขี่ยเล่นอยู่นั่นน่ะ
ในตะวันเขาก็อย่างเงี้ยแหละเขาไม่เคยกลัวอะไรเลยนะขนาดอยู่ที่บ้านนะเขายังจับหนูเล่นเลยอะ
ใช่ผมไม่กลัวอะไรหรอก อ่ะลืมไปมีสิ่งนึงที่กลัวมากที่สุดเลยอะ
อะไรนะ
cockroach อะ cock เออแมลงสาบใช่ไหม แมลงสาบอะบ้านพี่เปียกอะใหญ่มากเลยใหญ่ที่สุดในโลกอะ น่ากลัวจริงๆ <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ใช่ไหม <laughs> ผมนับถือพี่มากเลยนะ วันหลังอะเอามาโชว์พวกเพื่อนๆบ้างสิ <laughs>
เฮ้ย ไอ้ทุเรศเอ้ยนี่ กูให้ที่มึงซุกหัวนอนนะเว้ยแต่มาดูถูกกูเหรอฮะฮะ
เปียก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 อย่านะเปียกเปียกช่วยหน่อยสิ
บ้าอะไรเนี่ยฮะ บ้าเปล่าไปเลยไป
พอแล้วเปียก
เปียกเปียก
บ้าไงวะ ไปเลยไป
โอ๊ยสาสาไปเอาสำลีกับยามาหน่อยสิ
ได้ได้
ตะวันลุกขึ้นมานี่มา
ไอ้กู
มึงเป็นบ้าไงเราฮะ
มึงไปกู ไป
เปียก
มึงไปกู
เฮ้ย
ไป
หยุดสักทีได้ไหม
มึงไปกู มึงไปกู
มึงทำอย่างนี้ใช่ไหมมึงกลับไปเลยป่ะที่เนี่ยเขาไม่ต้องการมึง
ไอ้ดอน มึงไล่กูเหรอ
ก็เออสิ มึงเมาเหมือนหมาแบบเนี้ยพวกกูไม่ต้อนรับ
อ๋อใช่สิกูเป็นหมาใช่ไหมล่ะกูไม่ใช่คนเหมือนพวกมึงอ่ะมึงเป็นคนได้เพราะมึงรวยมึงมีทุกสิ่งทุกอย่างมึงมีรถราคาเป็นล้านมึงมีกล้องราคาเป็นแสนกูมันไม่มีอะไรเลยกูมีแค่เศษตังค์ใช่ไหมล่ะกูถึงไม่มีไงก่อนกูถึงไม่ใช่ก่อนไอ้
มึงหยุดพูดอย่างนี้นะไอ้เปียก
กูไม่หยุดกูไม่หยุดมึงรู้ไหมมึงไอ้พวกรับใช้นายทุนประเทศมันจะชิบหายเพราะคนอย่างมึง
มึงจะหยุดไหม
กูไม่หยุด
เฮ้ยโดนด่านะ
กูไม่หยุด
มึงจะหยุดไหม
กูไม่หยุดไอ้ มึงก็หมามึงไงเหรอเว้ยมึงก็หมารู้จักไหมดูนักรับใช้
โดนอย่าสาขอร้อง
จะหยุดไหม มึงจะหยุดไหม
กูไม่หยุดไอ้ขี้ข้า
มึงหยุดไหม
กูไม่หยุด
ลุกขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมา
มึงทำกูเหรอไอ้ขี้ข้า
มึงจะหยุดไหม
ไอ้ขี้ข้า
โดนอย่าสิ
ไอ้ขี้ข้า
ขึ้นมา
โดน
หยุดไหม
ไอ้ขี้ข้ามึงทำกูเหรอ
โดนอย่าโดนโดนพอแล้วพอแล้วโดนสาขอร้องพอแล้วนะ เปียกเป็นไงบ้างอะเปียก
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เออ คือเรามีปัญหากันนิดหน่อยครับขอโทษคุณอินทร์ด้วยนะครับ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับแล้วครับ
สาสาสา